ระบบแบบสอบถาม ขั้นตอนการกำหนดรายละเอียดรายการคำถาม และแก้ไขคำตอบแบบสอบถามของลูกค้า กดเลือกแบบสอบถาม สร้างแบบฟอร์มสอบถาม จากนั้นเลือกโครงการที่ต้องการกำหนดรายการคำถาม เลือกรายการคำถามที่ต้องการแก้ไขได้ จากนั้นกดสัญลักษณ์รูปดินสอเพื่อแก้ไข กดเลือกเซลล์สามารถตอบคำถามนี้ กดเลือกได้ และกดบันทึก จากนั้นกดที่แบบสอบถามลูกค้า เพื่อทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำตอบของลูกค้า ค้นหาชื่อลูกค้า จากนั้นทำการแก้ไขคำตอบของลูกค้า กดสัญลักษณ์รูปดินสอ แก้ไขคำตอบของลูกค้า เลือกคำตอบใหม่ และกดบันทึก และกดโอเค จากนั้นรายการคำตอบของลูกค้าจะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่เรียบร้อย คำตอบที่ถูกแก้ไขแล้วจะสามารถแก้ไขได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น